ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีตอนเช้าวันอังคารค่ะ ที่ Iceland นะคะ วันนี้นะคะ สิบเอ็ด องศาค่ะ โอ้ย น้องหญิงก่อนไปทำงานค่ะ มาชมดอกไม้ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม อุ้ย ลิลลี่ค่ะ ลิลลี่น้องหญิงบานแล้วค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย แล้วก็อันนี้ไม่รู้ดอกอะไรค่ะ น้องสีขาวเนี่ยก็บานออกดอกสะพรั่งเต็มหมดแล้วค่ะ เนี่ย ตรงนี้สีขาว อันนี้ก็ไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกัน สีเหลือง สีชมพู อุ้ยค่ะ ดูสิเด็กๆกำลังออกดอก นี่น้องหญิงกำลังจะไปทำงานค่ะ ก็เลยแวะชมสวนหน่อยนึงค่ะ อุ้ยนี่เพิ่งปลูกค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ ไม่รู้ดอกอะไรค่ะ อันนี้ด้วยค่ะ อุ้ยออกดอกให้สวยงามกันแต่เช้า ดูสิคะ บางอย่างก็ดอกหายไปแล้ว แต่ว่าบางอย่างก็อุ้ยยังขึ้นกันอีกค่ะเนี่ย หลังบ้านน้องหญิงค่ะ เนี่ยอีตัวเล็กนี่ก็ดอกสะพรึงสะพรั่งออกมาเลยเนี่ย เห็นไหม สีเหลือง สีชมพู อุ้ยนี่ไม่รู้ดอกอะไรค่ะ น้องหญิงซื้อมาปลูกปีเดียวขึ้นทุกปีค่ะ ดูสิคะดอกว้ายสีชมพูหรือว่าสีม่วงไม่รู้นะ สดสดดูสิโอ้ยตายแล้วหลังบ้านน้องหญิงนี่ไม่ น้องหญิงไม่ได้มาเดินวันสองวันค่ะ ไม่ได้รดน้ำสามีรดให้ดูตาโอ้ยดินี่กุยช่ายปลูกใหม่ค่ะ นี่กุยช่ายปลูกใหม่ ขนาดกุยช่ายตัดไปแล้วเอาขึ้นอีกค่ะ เอาตอนนี้ดูจากนี้ ออริกาโน่ค่ะ ดูพาสเล่ตอนนี้ เห็นไหม ดูพาสเล่แต่โอ้ยเยอะไปหมด รุกโคล่างามงาม ไอ red oak นี่ก็งามงาม ไอ้นี่ผักกาดหอมเนี่ยน้องหญิงตัดแล้ว เด็ดข้างล่างกินเอาขึ้นอีก เด็ดขึ้นขึ้นอีก ดู red oak นะนี่กับรุกโคล่า อันนี้ผักกาดแก้วค่ะ เริ่มม้วนหัวแล้ว อันนี้ celery นี่มาดูกันนี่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 บรอกโคลีน้องหญิงเริ่มออกดอกแล้วบรอกโคลีน้องหญิงเริ่มออกดอกแล้วนั่นนะออกดอกเป็นตุ่มๆเล็กๆอะผักชีขึ้นแล้วต้นหอมขึ้นแล้ว อันนี้ radish ต้น radish เดี๋ยวตัดไปทำผักจิ้มได้ละอันนี้ผักกวางตุ้งค่ะ ขึ้นกันแล้ว อันนี้ผักกาดหอมนกน้องหญิงปลูกจากเม็ดมันเนี่ยนะอุ้ยดูตอนนี้นี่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 บรอกโคลีออกดอกแล้ว ดูอีน้องสลัดนี่นะตัดแล้วตัดอีก ตัดแตกตัดแตกค่ะ อันนี้ อันนี้ก็บรอกโคลีค่ะ ก้านเล็ก อันนี้เห็นไหมเนี่ยเพิ่งหวานไปนี่คะน้าขึ้นแล้วเพิ่งหวานนี่อุ้ยตาย นี่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ดูผักคะน้าน้องหญิงแต่อุ้ยงามค่ะ กะหล่ำปียังไม่ม้วนเลยปีนี้ เคลก็ตัดแล้วตัดอีกขึ้นอีก ตัดขึ้นตัดขึ้นค่ะ อุ้ยตายแล้ว ดูสิ อันนี้ก็ดงเคลค่ะตรงนี้เนี่ย บรอกโคลีด้วยเนี่ย อันนี้บรอกโคลีดอกเล็ก ดูเคลกะว้ายตายแล้ว น้องหญิงตัดข้างล่างไปกินเยอะแล้วก็ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นตลอดเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งเบื่อกันนะคะ น้องหญิงพามาชมค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นถังค่ะ นี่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 น้องหญิงจะให้ดู อันนี้ถังนะคะ ใส่พวกเศษขยะต่างๆนู่นนี่นั่น เวลาเราเอามาทำปุ๋ยปีหน้า เนี่ยค่ะ อุ้ยนี่คือบรรยากาศเช้าๆค่ะ ดูสิ น้องหญิงเอามาให้ชมกันค่ะ บรรยากาศยามเช้าของน้องหญิง ว้าย สวยงามค่ะ เห็นไหม บรรยากาศยามเช้าบ้านน้องหญิงค่ะ สิบเอ็ดองศาค่ะ อุ้ยลืมให้ดูสาระแหน่ค่ะ ดูสิคะเนี่ย งามงามสาระแหน่น้องหญิงเอาไปทำน้ำปั่นหลายรอบแล้ว นี่คือบรรยากาศบ้านค่ะ ข้างหลังนู้นเป็นบล็อกบล็อก บ้านคอนโดตรงนู้น อันนี้คือบรรยากาศบ้านน้องหญิงค่ะ บรรยากาศหลังบ้านค่ะ โอ้ย เห็นไหม นี่คือบรรยากาศหลังบ้านค่ะ <laughs> อุ้ยแต่ชอบอีดอกสีขาวมากเลยนะ ดูสิ สวยมากอีดอกสีขาวเนี่ยค่ะ น้องสวยจริงๆค่ะ โอ้ยเนี่ยค่ะ มองตรงนี้แล้วมีความสุขมาก น้องหญิงลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปนะคะ ลาไปกับดอกไม้สวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ